โอ้ละแม่นใจเอ้ย จังว่าละแม่นใจเอ้ย พ้อแต่ลำ ทั้งสั้นหันยาวเจ้าทั้งลง พ้อแต่ลำ ลองแล้วเฮามาเตยเข้าใส่กัน น้องรักพี่มานาน น้องรักพี่มานาน ช่างทรมานจิตใจฉันนี่ทนไม่ได้ ทนไม่ไหวเทนอคอยน้องนาง น้อยแสนรอคอยพี่มานาน ถ้าพี่ไม่สงสารนั้นที่จะมวยมรณา ถ้าพี่ไม่ปรารถนา ถ้าพี่ไม่ปรารถนา โปรดจดหมายมาบอกหน่อยได้ไหม รู้ถึงความในใจ รู้ถึงความในใจ แล้วก็ทำให้ใจของนางระบม รักแล้วไม่สมขอลาที เป็นละสุภาพสตรี เป็นละสุภาพสตรี ไม่รักก็มีแต่ความผิดหวัง แล้วเขาเกลียดเขาชัง แล้วเขาเกลียดเขาชัง จะจึงผิดหวังก็เรื่อยมา โอวาสนาของน้องนาง แรกรักก็ทำเป็นดี แรกรักก็ทำเป็นดี ทั้งที่วจีเธออ่อนก็หวาน เบื่อน้ำอ้อยน้ำตาล เบื่อน้ำอ้อยน้ำตาล รักหวานไม่นาน รักหวานไม่แน่ ชายตอแหลหัวใจรวนเร ผู้ชายตอแหลหัวใจรวนเร รักง่ายถ่ายเท รักง่ายถ่ายเท รักเหมือนรถเมล์วิ่งตามถนน ผู้ชายนั้นเหมือนรถยนต์ ผู้ชายนั้นเหมือนรถยนต์วิ่งตามถนน วนไปวนมา ไม่เชื่อหรอกนะน้ำใจผู้ชาย ไม่เชื่อหรอกนะน้ำใจผู้ชาย หวานไปหวานมา หวานไปมา ฉันนี้ระเบื่อจังไม่อยากเอา ฟังก็เรื่องผิดหวังของเธอเลย เธออย่ามาเปรียบเปยคำเฉลยลำบากหวานผู้ชาย พูดมากฉันไม่อยากจะมองดู ฉันไม่อยากจะมองดู เอาดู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  เอาดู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  ละอะไรศัตรูของคุณละผู้หญิง บอกให้รู้จริงๆ จะบอกให้รู้จริงๆ ศัตรูผู้หญิงนั้นคือผู้ชาย ศัตรูตัวร้ายที่น่ากลัว ตัวร้ายที่น่ากลัว จังว่านุ่งกะนางน้อง นุ่งกะนางน้อง ฉันขอลาเจ้าไปก่อน ขออำลาทั้งญาติพี่น้อง ป้าสู่สุคน ขอให้เจ้าพี่น้องเจ้านั้นอยู่สุขี บางเทื่อมีงานหลังกะข่าวข่าวแน่เด้อป้า ข่าวข่าวไปไสนั่น ข่าวไปใส่นั้น ฉันขอบอกอีกจากเทื่อ ไปทั้งบ้านวังน้ำขาว บัวหนองบัวลำภูอยู่ในสวนพุ้นละเจ้า กันได้พายให้แวยามสั้นแล้วพี่นา นาพี่ชายนา นาพี่ชายนา ละนาพี่ชายนา ดิฉันขอลาไปแล้ว ดิฉันขอลาจะไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว จะไปแล้ว โอ้